สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับกับคลิปนี้เป็นคลิปของฮานอยนะครับหวยฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันที่ 8 มิถุนายนวันพุธเมื่อวานเป็นไงบ้างเด่นมาอยู่เนาะ เด้งด้วยนะ วันนี้นะครับฮานอย 3 แถวนะครับแถวแรกปกติครับ 56 มากับ 7048 นะครับอันนี้แถว 2 ครับพิเศษครับ 37 มากับ 8601 แถว 3 นะครับ 57 มากับ 8024 อันนี้ VIP อันนี้เด่นชนกันเยอะเนาะ เลือกเด่นสุดนะครับซ้ายมือสุดเนาะก็จะเป็น ดึง เด่นนะครับ ขอเป็น 56 แล้วก็ไปนะครับมี 7 นะที่ชน 0 8 5 6 7 0 8 708แอดก็ดึง 3 เข้ามาแล้วกันนะครับ ทำไมไม่เอา 4 เพราะเดี๋ยวจะเอา 4 ไว้หลักร้อยนะ 5 มา 56 นะครับ 57 50 58 53 6 มา 67 ครับ 68 60 63 หลักร้อยนะครับ 4 ครับ 4 5 6 นะครับ 4 5 7 4 5 0 4 5 8 4 5 3 4 6 7 ครับ 4 6 8 4 6 0 4 6 3 เน้นนะครับผม เน้น 57 นะครับ 6 7 5 8 6 8 ครับ 4 ชุดเนาะ 4 5 7 4 6 7 4 5 8 4 6 8 สำหรับ หวยฮานอยนะครับผมวันอังคารที่ 8 นะขอให้โชคดีนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ครับ